你好，同学们好，我是真老师。今天我们来学习汉语。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเราซื้อเปิ้ลนะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องวันสำคัญนั่นเองค่ะ วันสำคัญในภาษาจีนนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเดือนสิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าเป็นวันอะไรเอ่ย วันที่ 12 สิงหาคมนี้เป็นวัน ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ก็คือวันแม่นั่นเองค่ะ วันแม่ในภาษาจีนพูดว่า นี่เลยค่ะ 母亲节母亲节母亲节แปลว่า วันแม่นั่นเองค่ะ 母亲节แปลว่าวันแม่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะไปบอกรักคุณแม่โดยการใช้ภาษาจีนนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะบอกรักคุณแม่เป็นภาษาจีนว่าอย่างไรได้บ้าง มาดูเลยค่ะคำนี้เลยค่ะวอ วอแปลว่าฉันนั่นเองวอแปลว่าฉัน อ้ายแปลว่ารัก อ้ายแปลว่ารักแบบนี้หรือจะทำเป็น mini heart แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ 妈妈妈妈แปลว่าแม่นั่นเองค่ะ 妈妈แปลว่าแม่ เพราะฉะนั้นสามคำรวมกันแปลว่า ฉันรักแม่นั่นเองค่ะ เป็นภาษาจีน ภาษาจีน怎么说呢？我爱妈妈我爱妈妈跟老师读พูดตาม老师ค่ะ我爱妈妈我爱妈妈ต่อไปค่ะ เราจะมีวันนี้เราซื้อนะคะ มีหนึ่งเพลงนั่นเองค่ะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับคุณแม่ของเรานั่นเองค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นเพลงอะไร ไปดูเพลงของเราซื้อกันเลยค่ะ เพลงของเราซื้อนะคะ ชื่อเพลงว่า我有一个好妈妈我有一个好妈妈นั่นเองค่ะ我有一个好妈妈แปลว่า นี่เลยค่ะ แปลว่า ฉันมีแม่ที่ดีนั่นเองค่ะ เป็นเพลงชื่อเพลงว่าฉันมีแม่ที่ดี ฉันมีคุณแม่ที่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปร้องเพลงนะคะ เราไปดูความหมายของเพลงกันก่อนเลยค่ะว่าความหมายของเพลงนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ประโยคนี้อ่านว่า我有一个好妈妈好妈妈我有一个好妈妈好妈妈แปลว่า ฉันมีคุณแม่ที่ดี แม่ที่ดีนั่นเอง ต่อมาค่ะ ประโยคที่สองประโยคนี้นะคะ他是这个世界上最好的妈妈，她是这个世界上最好的妈妈แปลว่าเขาเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ดีที่สุดในโลกเลย ต่อมาค่ะ ประโยคที่3生我的时候多么辛苦呀生我的时候多么辛苦呀แปลว่า การให้กำเนิดฉันเนี่ยยากลำบากมากๆเลย ก็คือมันยากแค่ไหนที่จะให้กำเนิดฉันขึ้นมานั่นเอง ต่อมาค่ะ ประโยคที่4感谢感谢แปลว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย感谢妈妈给我生命感谢妈妈给我生命แปลว่าขอบคุณนะคะ คุณแม่ที่ให้ชีวิตฉันนั่นเอง ขอบคุณคุณแม่ที่ให้ชีวิตฉัน ประโยคถัดมาค่ะ给我美丽的家给我美丽的家แปลว่าให้ฉันได้บ้านที่สวยงาม ให้ฉันได้มีบ้านที่สวยงามนั่นเองค่ะ ประโยคถัดไป我爱我的好妈妈我爱我的好妈妈แปลว่าฉันรักแม่ของฉันนะฉันรักแม่ที่ดีของฉันคนนี้ ต่อมาค่ะ她是这个世界上最好的妈妈ประโยคเดียวกันกับเมื่อกี้เลย แปลว่าเขาเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็ประโยคถัดมาค่ะ含辛含辛茹苦茹苦的把我拉扯大含辛茹苦的把我拉扯大แปลว่านะคะ แปลว่า ช่วยเหลือฉัน ช่วยดูแลฉันด้วยการที่ทำงานหนักนั่นเอง ต่อมาค่ะ等我长大成人之后
把你来报答。
等我长大成人之后
把你来报答。
แปลว่านะคะ แปลว่าเมื่อฉันเติบโตขึ้นนะคะ ฉันจะตอบแทนบุญคุณนั่นเองค่ะ เมื่อฉันเติบโตขึ้นไป ฉันจะตอบแทนบุญคุณที่คุณแม่ได้ให้กำเนิดฉันขึ้นมานั่นเอง ต่อมาค่ะ สุดท้ายแล้ว好妈妈好妈妈我心爱的好妈妈我心爱的好妈妈แปลว่า ฉันรักคุณแม่ของฉัน ฉันรักคุณแม่ที่ดีของฉันคนนี้好妈妈好妈妈最爱的好妈妈ฉันรักคุณแม่ที่ดีของฉันคนนี้ที่สุดในโลกเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับความหมายของเพลงของเราซือ เป็นความหมายที่ ดีมากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงแล้วก็ทำท่าตามกันเลยนะคะ ไปฟังเพลงของเราซื้อกันเลยค่ะ
我有一个好妈妈，好妈妈，她是这个世界上最好的妈妈。生我的时候多么辛苦呀，感谢妈妈给我生命，给我美丽的家。我爱我的好妈妈，好妈妈，她是这个世界上最好的妈妈，含辛茹苦的把我拉扯大，等我长大成人之后，帮你来报答。好妈妈，好妈妈，我亲爱的好妈妈。好妈妈，好妈妈，我最爱的好妈妈。
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเพลงของเราซื้อ How หวานมาสนุกไหมคะ วันนี้นะคะเราซื้อขอเพิ่มกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือให้เรานะคะระบายสีนั่นเองค่ะ อนุบาล1กับอนุบาล2นะคะหน้าตาใบงานจะเป็นแบบนี้เลยนะคะหน้าตาของเราจะเป็นแบบนี้เลยก็คือตี้十四课บทที่14我爱妈妈นั่นเองฉันรักคุณแม่นั่นเองค่ะของอนุบาล1นะคะจะอยู่ในหน้า24 24页หน้า24ส่วนพี่อนุบาล2นะคะจะอยู่ในหน้า25页25页ก็คือหน้า25นั่นเองค่ะส่วนพี่อนุบาล3นะคะจะไม่เหมือนน้องอนุบาล1กับอนุบาล2หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือให้เราระบายสีเหมือนน้องเลยแต่ว่าอยู่ในหน้า24页24หน้า24เหมือนกันเลยแต่ว่ารายละเอียดในใบงานเนี่ยจะเยอะกว่าน้องนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะระบายสีตัวหนังสือด้านล่างตรงนี้ด้วยก็คือ เป็นชื่อบทของเราก็คือ我爱妈妈และเป็นคำบอกรักของเราด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะระบายสีให้สุดฝีมือแล้วระบายสีเสร็จแล้วนะคะระบายสีเสร็จแล้วนะให้เราเดินไปหาคุณแม่แล้วทำ mini heart ทำหัวใจแบบนี้นะคะแล้วพูดว่า我爱妈妈我爱妈妈หรือจะ mini heart แบบนี้ก็ได้นะคะเดินไปบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ขา我爱妈妈我爱妈妈แค่นี้เองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะเต้าชื่อเจียหล่อหมดเวลาอีกแล้วครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะครั้งหน้าเราซื้อจะเอาอะไรมาสอนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ 再见บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย